ฝากกดติดตามช่อง JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแอบดูวัยรุ่นฟันน้ำนมครับผม ตอนนี้น้องก็อยู่ในตู้ เขาเรียกว่าตู้อบกันนะครับผม ตู้อบก็คือเป็นตู้ที่เราทำเองนี่แหละครับผม ทำเองก็ใช้เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็มีพัดลมครับผมฮีตเตอร์ครับผม ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ ก็เลยต้องควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็จังหวะลูกนกออกมาช่วงหน้าหนาว เราก็ต้องมีตู้ไว้ คอยให้ความอบอุ่นเขานะครับผม ที่เห็นก็จะเป็นลูกนกกระจอกเทศสองตัวครับ ตัวที่หันตูดมาเนี่ยที่เดินอยู่นะครับ ที่ยืนอยู่ก็อายุได้ประมาณแปดวันแล้วครับผม น้องเกิดประมาณวันที่น่าจะประมาณวันที่สิบเอ็ดนี่ครับผม แปดถึงสิบวันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็น้องก็จะซนๆหน่อยเดินแล้วก็จิกไปทั่วครับผม และที่เป็นสีดำก็จะเป็นลูกไก่ครับ เป็นลูกไก่ก็คือเอามาให้เขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนอ่าเกิดขึ้นมาแรกๆครับผม ตัวแรกเขาไม่มีเพื่อนก็เลยเอาลูกไก่มาครับผม อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคจากทางฟาร์มเรานะครับ เพราะว่าอ่าถ้าลูกนกเกิดมาตัวเดียวแรกๆเลย เราก็ต้องต้องมีตัวช่วย เราก็ต้องหาอ่าไก่มาให้เป็นเพื่อนเขาครับผม เพราะว่าเราไม่มีนกไซส์เดียวกันเกิดมาพร้อมกันก็ก็ต้องหาสัตว์ชนิดอื่นที่มาช่วยให้เขากินอาหารครับผม ก็ต้องทำประมาณนี้นะครับผม เป็นเทคนิคดีๆในการจัดการให้ช่วยให้นกกินอาหารได้ ช่วยให้นกร่าเริงมีเพื่อนครับผม เวลาเขาออกมาจะได้มีเพื่อนกินครับผม โดยปกตินกกระจอกเทศ ถ้าอยู่ในธรรมชาติเขาก็ พ่อกับแม่เขาก็จะพาหาอาหารกินอาหารกันนะครับผม แต่ถ้าในกรณีที่เรามาเลี้ยงเป็นระบบฟาร์ม ถ้าในกรณีที่เรามาเลี้ยงเป็นระบบฟาร์ม ก็ต้องมีตัวช่วยครับผมในการกินอาหาร อย่างน้อยก็ต้องเป็นไก่นะครับ เพราะว่าไก่อ่าถ้าออกจากไข่แล้วก็คือคล้ายๆแบบว่าเป็นสัญชาตญาณนะครับ เป็นสัญชาตญาณที่เขาออกมาเขาจะกินอาหารเป็นเลยครับผม โดยที่แม่เขาแค่หัดหัดสอนสอนนิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็นลูกไก่ประมาณสี่วัน สามถึงสี่วันครับผม เราก็เอามาให้ตอนเด็กเลยจะได้คุ้นกันครับผม ถ้าเอาไก่ใหญ่มาก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้าเป็นรุ่นกำปั้น หรือว่ารุ่นใหญ่กว่านั้นนะครับผมก็จะไม่ดีสำหรับนกเล็กที่เกิดมาเพราะว่า ไก่จะไปจิกตานกได้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าไก่ไปจิกตานกก็จะทำให้นกตาบอดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นพยายามให้เป็นไก่เล็ก เลยครับ รุ่นแบบเบาะได้ก็ยิ่งดีครับผมประมาณสัก ใส่สักตัวสองตัวก็ได้ครับผม แต่นี่ผมใส่แค่ตัวเดียวครับผม อีกนกตัวหนึ่งที่ นอนอยู่นั่นก็ยังไม่ลุกนะครับผมเพราะว่า <laughs> น้องเพิ่งเกิดมาวันที่ อ่าวันที่ยี่สิบครับผมยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองวันนี้ก็ วันที่ยี่สิบสองได้ประมาณสามวันแล้วครับผมน้องได้ประมาณ สามวันแล้วก็ยังเดินยังไม่แข็งแรงส่วนมากก็จะเป็นการนอนพักผ่อนก่อนนะครับผม แต่ตัวผู้เออแต่นกอีกตัวนึงก็จะกวนอยู่อย่างนั้นนะครับเขาก็เดินครับผมเพราะว่าเขาแข็งแรงเขาก็จะเดินออกกำลังกายเดิน แบบหาทางจะออกไม่รู้จะออกไปไหนครับอยู่ในตู้อุณหภูมิก็สบายอยู่แล้ว ยังจะเดินหนีไปอีกเพื่อที่จะ อยากจะออกครับผมถ้าเปิดตู้แล้วก็จะไปอย่างเดียวครับผมตัวนี้อืมก็ต้องกักบริเวณให้อยู่ในตู้เลยเห็นไหมครับ ไก่เขาก็กินน้ำไปแล้วครับผมอืมลูกไก่กินน้ำก็ลักษณะนี้แหละครับนกเขาก็เห็นตัวหนึ่งกินไม่กินเห็นตัวนี้กินเห็นไก่กินก็จะได้ ทำความรู้จักในการกินอาหารครับผมใหม่ๆก็จะยากหน่อยนึงนะครับ ถ้ามีตัวไหนกินเป็นแล้วก็จะง่ายสำหรับรุ่นต่อๆไปนะครับผม แต่สำหรับวันนี้ก็โอเคมีสาระดีๆมีเทคนิคดีๆมาฝากกันนะครับ ลูกนกกระจอกเทศตัวน้อยๆของทางฟาร์มเรานะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม